สวัสดีครับเจอกับเกษตรกล้วยๆและพี่ดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับสวนพี่ดาววันนี้พามาดูต้นอะไรครับ
นี่ค่ะ ต้นกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบที่เปรี้ยวๆนะ
ไม่ใช่ค่ะ กระเจี๊ยบที่เขาเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก
อ๋อเอ้าทำไมสีนี้ล่ะครับ
อันนี้สีแดงค่ะพันธุ์สีแดง
อ๋อนี่อันนี้ ไหนพาดูหน่อยครับพันธุ์สีแดง
หมดรุ่นแล้ว
อ๋อ
<laughs> ฝักอ่อนหมดรุ่นแล้ว
เอาก่อนที่จะมีลูกต้องปลูกยังไงพี่ดาว กระเจี๊ยบแดงเอารูปให้ดูก่อนนะครับ
เจี๊ยบแดง
อันนี้ใช่ไหมต้นกล้าเขาครับผมไหนไหนต้นไหน
อ่าอันนี้ นี่แหละปลูก
ทำไมใบเขาสีเขียวล่ะครับ
อันนี้สีนี่กระเจี๊ยบเขียว
อ๋อแล้วก็
อันนี้กระเจี๊ยบแดงใส่ปนรวมปลูก
อ๋อ อ๋อนี่คือรวมมิตรเลย
รวม
เขียวบ้างแดงบ้างปนกันนะครับอันนี้เป็นฝักของกระเจี๊ยบแดงนะกระเจี๊ยบแดงนะครับ
เจี๊ยบเขียวอยู่นี่
อืมอ่ะ
เก็บให้ดู
ก็เป็นพี่ดาวนี่ ต้องคุมผ้าอะไรเขาเรียกอะไรนะพลาสติกใช่ไหมครับ
อ่าเราต้องปูผ้าปูผ้าแล้วหญ้ามันจะไม่ค่อยเยอะไง
อืม
แต่ก่อนปูผ้าเราต้องหมักดินให้ก่อนนะ
หมัก
ไม่ใช่ว่า
อืม
เอาผ้ามาปูแล้วปลูกได้เลย
อ๋อก็คือเตรียมดินก่อนเตรียมดินก่อนใช่ไหมครับ
หนูเอาขี้ไก่ ขี้ไก่หวานเป็นร่อง
ไถก่อนไหม
แล้วไถรถไถเล็กไถ
ไถ แล้ว
แล้วก็เอาปุ๋ยไอตัวนั้นน่ะสิบหกน่ะหว่าน
ครับ อ๋อเป็นรองพื้นก่อน อันนี้ระยะห่างของพี่ดาวแต่ละต้นเนี่ยเท่าไหร่ครับประมาณ เดี๋ยวผมประมาณให้ก็ได้ครับเดี๋ยวกล้องจะได้ดูอันนี้ประมาณห้าสิบเซนเนาะ แล้วสังเกตว่า ร่องแปลงของพี่ดาวตรงนี้มันจะสูงและตรงกลางมันจะเป็นแอ่ง
อ่าตอนที่ตอนที่มันแรงเราเปิดน้ำน้ำก็จะอยู่ในนี้ไง
ใช่ไหม อ๋อเท่ากับว่าทำให้เป็นแอ่งใช่ไหมตรงข้างๆสองข้างนี้จะเป็น
เพราะ สองข้างมันจะสูง
เนิน อ๋อจะเป็นเนินสูงนะครับ
มันจะกักมันจะขังน้ำไว้ไง
อ๋อน้ำที่เราปล่อยในท่อมาปุ๊บ
ปล่อยเนี้ยน้ำมันจะไหลวิ่งไหลไปตามแอ่งเนี่ย
เขาก็จะขัง อ
ไปมันตามเนี้ย
ืม ก็
ถ้าตรงนี้ไม่สูงมันก็ออกข้างหมด
อ๋อเลอะออก
น้ำมันก็จะไม่วิ่งไปตามร่อง
อ๋อถ้ากับว่าน้ำที่เราดูดจากบ่อส่งผ่านท่อ พี อี ไว้อยู่ในร่องนี้เลย แล้วก็พยางนี่ก็มีหน้าที่คุม คุมคุมหญ้า
อย่า
อ๋อแล้วตอนใส่ปุ๋ยใส่ไงเอาต้องเปิดพยางแล้ว
ก็ไม่เปิดก็ค่อยๆหยอด
เอายังไงครับ
ไว้ห่างๆห่างๆ
ใส่ในใส่ในในสมมติ
ใส่บนเนี้ยห่างๆ
อ่าสมมติสมมติ
อย่าไปถึงโคนมันมาก
อ๋อสมมติแล้วนี่มีเป็นปุ๋ยใส่เยอะไหมประมาณไหน
ใส่ไม่เยอะหรอก
ตอนนี้นะ
ใช่หน่อยๆ
แล้วก็ใส่นี่เลย
ไม่หนูใส่ไปแถวๆเนี้ยเดี๋ยวมันก็ละลาย
อ๋อก็คือห่างๆหน่อย เดี๋ยวเขา ลากเขามาหากินเองอ๋อลากมาตรงนี้แล้ว อ๋อ อันนี้ใส่บ่อยไหมครับที่ที่เราใส่
ไม่บ่อย
ปุ๋ยประมาณ
ไม่ค่อยยังไม่ได้ใส่เลย
เดือนหนึ่งใส่ถึงครั้ง ประมาณ
อืมอันนี้มันเป็นนี่ร่องถั่วพู
เป็นร่วงถั่วภูเก่า
เป็นร่องถั่วพูแล้วถั่วพูมันตายมันไม่ได้กินไงหนูก็เลยเอากระเจี๊ยบมาหยอด
อ่า ครับ โอ้ ก็เป็นกระเจี๊ยบต่อถ้าก็ว่าทำร่องทีเดียว
เรื่องทีเดียวกระเจี๊ยบมันอยู่ได้ไง
อ๋อ
กระเจี๊ยบมันมันไม่ใช่พันธุ์เดียวกันไง
อดทนกว่าอ๋อถ้าเป็นสายพันธุ์เดียวตระกูลถั่วมันจะไม่ได้
มันไม่ไม่ไม่นี่เลย
ปลูกซ้ำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถั่วแต่แรกปลูกถั่วพูไว้ มันอากาศมันไม่นี่มันร่วงหมดดอกอ่ะ
อ้าวในกระเจี๊ยบเขียว
มันไม่ติด
ตัวอย่างกระเจี๊ยบเขียวถ้าเรา อย่างนี้กินได้แล้วยังพูดถึงแล้ว
กินได้
อย่างนี้ใช่ไหมนี่คือต้นกระเจี๊ยบเขียว
ใช่อันนี้ต้นกระเจี๊ยบเขียว
อ๋ออันนี้นี่เขาก็ออกดอกแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นมีเริ่ม
อันนี้ดอกมัน
ดอกเล็กอ่ะ
ดอกมันเฉยๆมันยังไม่ใช่ฝัก
อีก เอาเลย ไม่ใช่ฝักเหรอครับอ๋อเป็นดอกอ๋อยังไม่
ยังไม่มีฝักมันเป็นดอกอยู่
อ๋อเขาจะมีดอกก่อนแล้วค่อยเป็นฝักเนาะ อ่ะฝักไม่เป็นแบบนี้ครับกระเจี๊ยบเขียวครับอันนี้กระเจี๊ยบเอาไหนอันกระเจี๊ยบ แดงเหรอ
เจี๊ยบแดง
กระเจี๊ยบแดงครับ ราคาล่ะครับ
ส่งหนูส่งแค่โลละยี่สิบห้าบาท
อืม
ถ้ามีเยอะนะก็จะไปส่งแม่ค้า
โลละยี่สิบห้าอันนี้ที่ว่าที่เขาทำหมาล่า เออที่เอาไปย่างครับ
ใช่ ที่เขาเอาไปย่างกินอร่อย
เนาะ กินสดก็ได้ย่างก็ได้ลวกต้มจิ้มพริกก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
หลากหลายเมนูหลายสายพันธุ์เลยครับนะครับแปลงยาวไปนู่นครับ ก็เป็นร้อยร้อยต้นเนาะนะครับหลากหลายจริงๆครับ วันนี้ จากที่จะดูกระเจี๊ยบแล้วนะครับ พี่ดาวจะพาผมดูเอ้ยเจอดอกบานละ นี่คือดอกที่เริ่มบานใช่ไหมครับ
ดอก จ้ะ
พี่ดาวจะพาไปดูอะไรต่อครับผม
โอ้มันกำลังออกลูก
อันนี้ต้นอะไรครับพี่ดาว
ต้นถั่วพูค่ะ
โอ้กำลังออกลูกงามเลย
กำลังออกลูก
โอ้อันนี้ต้องทำค้างใช่ไหมครับเนี่ย กี่เดือนเออกี่กี่เดือนถึงได้เก็บครับผม
ถั่วพูนี่นานมากเลย
อ๋อใช่ครับผม
กว่าจะโต ที่ถึงว่าปลูกไม่เป็น
ได้ เออถึงว่าผมปลูกไม่ได้กินเลยครับ อันนี้นะครับ
ปลูกกันเขาถอนทิ้งกันเป็นแถวเขาไม่ได้กินกัน
ไอตอนเก็บ ต้องเลือกยังไงพี่ดาลองดูดิว่าอะไรที่เก็บได้ไม่ได้ อ่าลองดูครับ อ่าอย่างสามสี่ฟักโอ้โหดก
เก็บโตกว่านี่อีก
ต้องโตกว่านี้เนาะ
โตกว่านี่
เท่าไหน
เล็กกว่านี่นิดนึง
อันนี้ได้ยังคะ
อย่างอ๋อไหนไหนพี่ดาวดูนี่
อย่าง อันนี้ใหญ่ไปแม่ค้าไม่ซื้อ
อันนี้ใหญ่ไป ไหนครับ
นี่ใหญ่ไปเขาไม่ซื้อเขากลัวเขาว่าแก่
โอ้แก่ไหม
แต่มันไม่แก่
แต่มันไม่แก่แต่ฝักใหญ่เขาไม่ค่อยซื้อใช่ไหม
แต่ฝักใหญ่เขาไม่เอา เขาว่าแก่
อ่ะ
กัน
อันนี้เราก็มาดู โอ้โหดกมากครับดอกใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ก็
ฮอร์โมนอะไรเนี่ย
ปุ๋ยแบบนั่นแหละสิบหกสิบหกนั่นแหละ
โอ้โหสิบหกสิบหกไร่ขี้ไก่ไหม
แล้วหวานก่อนปลูกเนี่ย ขี้ไก่หวานเป็นกระสอบ
ทำร่องเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน
โอ้
นะทำร่องยัง
ทำร่อง
ข้างร่องยังท่วมเลย
ใส่ ท่อ พี อี เปิดน้ำใส่
เราจะกินเราก็เราจะกินเราก็เก็บถ้าถ้าเราขายก็โตนี่อีกหน่อย
ครับ
กี่วันเก็บได้คะไก่ไข่
เนี่ยอันนี้พึ่งนี้ก็โตแล้วอันเนี้ย
พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วเหรออย่างนั้นอ่ะ
ใช่อันเนี้ยพึ่งนี้เก็บได้แล้วอันนี้เรากินเราก็เราอยากกินเราก็เด็ดไป
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยถ้าเราอยากกินเราเก็บ
โอ้ กิโลเท่าไหร่เนี่ยพี่ดาวไหนดูดู
หนูส่งโลห้าสิบ
โลละห้าสิบโอ้โห อันนี้เขามาทำอะไรกินกันเนาะถั่วพูเนี่ย
ก็หนู หนูปลูกถั่วพู
ฮะ
ห้าร่องนี่หนูพอกินเลยวันวันหนึ่งได้วันละสะสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ
นี่นะครับ
ห้าร่องยาวๆร่องร่องข้าวโพดร่องแปลงนู้นอ่ะหนูปลูกทีห้าร่องอ่ะ
เนี่ย ร่องยาวประมาณยี่สิบเมตรเนาะ
ยาวน่ะ
ทำค้างสูงประมาณเมตร เท่าไหร่เนี่ยเมตรหกสิบ
หนูพอกินเลยบอกตอนนี้ไม่มีถั่วพูหนูแย่เลย
อ๋ออันนี้แปลว่า
เพราะมันปลูกมามันตายหมดมันปลูกมามันไม่รอดมันเหลืองตายหมด
แปลว่าเป็นพืชที่ปลูกยาก
ปลูกยาก
อ๋ออุ้ยอุ้ย
ต้องลองกินนะหนูกินไม่เป็นนะเนี่ย
ผมเหยียบ พูดพืชที่
เอากินไม่เป็นใช่ไหมเจ๊ไปหั่นเป็นฝอยๆๆแล้วเจ๊ไปใส่ไข่เจียว
อืม ถ้ากินไม่เป็น
กินแทนกินเป็นผักเลยอะ
อ๋อใส่ไข่เจียวได้นะครับ
ใส่ไข่เจียวอ่ะ
นะครับเมนูใหม่ครับผัดทอดถั่วพูใส่ไข่เจียว
เนี่ยเราจะเอาไว้มันโตกันนี่นิดนึง
อ่าโอ้กำลัง
นี่เราจะกินแต่กินอย่างเงี้ย
รออีกวันสองวันเนี่ย
แบบเนี้ยลูกค้าชอบ
ครับเพราะว่าอ่อนอืม
มันอ่อน
ประโยชน์ดีครับเป็นผักสีเขียวผักตระกูลถั่ว
เนี่ยไม่ได้ฉีดยาเลยตั้งแต่เนี่ยฝนตกทุกวัน
<laughs>
<laughs> นอน
ไม่ได้เปิดปั๊มน้ำเลยใช่ไหม
นอนเริ่มลงนอนเริ่มลงแล้ว
ดูดอกนี่ครับ วันหนึ่งได้กี่กิโลเนี่ยไอ้ห้าแปลงที่พี่ดาวเก็บ
ห้าแถวหนูวันหนึ่งได้ประมาณ
อ่า
สามสี่โลห้าโลบางวัน
โอ
ทีเก็บได้เป็นตะกร้าผลไม้อ่ะบางทีได้สองลังอ่ะ
้ เออ
ไปส่งแม่ค้า
ห้าโลโลกี่บาทห้า
ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าห้า
เขาเขาเหลือโลละสามสิบบาทกันในช่วงที่ว่าตัวพูถูกอ่ะสามสิบ
ครับ ครับ
หนูก็ส่งห้าสิบ
อืม
ก็ได้อยู่จะถูกจะแพงคือห้าสิบ เขาแพงกันโลแปดสิบเป็นร้อยเราก็ส่งแค่ห้าสิบ
โอ้โหเนี่ยครับ มันต้องมีเทคนิคที่พี่ดาวทำไมเขาปลูกไม่ได้พี่ดาวถึงปลูกได้นะงามงามอย่างนี้
ตัวผู้
ครับ
น้ำนี่อย่าให้ขาด
อ่าหนึ่งน้ำอย่าให้ขาด
ใช่น้ำเนี่ยดินเนี่ยอย่าให้แห้งเลยเพราะถั่วพูเนี่ยมันชอบน้ำ
ต้อง ครับ ต้องให้ชุ่มเสมอใช่ไหม
มันชอบมันถือว่าถ้ามันแห้งรากมันอยู่แค่
โอ้
แถวๆหน้าดินเอง
อ๋ออยู่แถวหน้าดิน อ๋อแต่ถ้าไม่คุมผ้ายางนี่เออผ้าพลาสติกนี่แย่เลยใช่ไหมหญ้าใช่ไหม
ถอนหญ้าไม่ไหว มันหลายอย่างจัดทำแค่สองคน
อ๋อ ครับ โอเคอันนี้ก็คือประโยชน์ของการปลูกถั่วพูกินยาวๆนะครับวันนี้ฝนก็มาอีกแล้วครับ
ถั่วพูอ่ะ ดี
เอ้าพี่ดาว
ไปหน่อไม้
ไปไปดูหน่อไม้กันนะครับ มาพี่ดาวพามาดูต้นต้นอะไรครับ
หน่อไม
หน่อ้ไม้โอ้โหขุดยับเยินเลย
คือยับเยินเลยตั้งแต่
อันนี้
ตั้งแต่ที่ว่าหน่อไม้แพงอ่ะที่ว่าหน่อไม้เขาตอนนั้นโลละหกสิบบาทอ่ะที่เขาขายกันอ่ะหนูก็หนูขายอยู่แค่โลยี่สิบบาทละขุดมาตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ โอ้โห ทั้งปี
ตั้งปี
ส่วนพี่ดาวแล้วก็ทำไมถึงมีกันทั้งปีอย่างนี้ครับ ไอ้ที่ใหญ่ก็มีเล็กๆครึ่งออกก็มี
ตอนนี้มันเหลือแขนงแล้วเพราะมันจะมันจะวายแล้ว
อ๋อ
เหลือคือว่าขนแขนงที่มันออกมาตามพวกเนี้ยเล็กๆอ่ะ
ครับ
พวกใหญ่ๆมันหมดแล้วที่มันออกมาจากใต้ดินอ่ะ
อ๋อ
นี่เนื้อเหลือแขนงที่มันแตกอ่ะแตกตามอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้จะขายได้ไหมแขนงเนี่ย
ก็เรียกแขนงมัน ขายได้อยู่
อ๋อวิธีทำให้ มันออกตลอดนะทำยังไงพี่ดาว
ขอให้ออกตลอดก็มีตลอดนะคะถ้ารดน้ำมันที่เขาว่าน่ะนะ
อ๋อต้องน้ำต้องถึงไหนนะท่อน้ำพี่ดาวไม่เห็นมีเลย
อ่าต้องถึงน้ำ อันนี้หนูไม่ได้ใส่มัน
อ๋อเพราะว่าฝนตกเยอะใช่ไหม
น้ำอ่ะ มีก็ขายมีก็ไม่ขาย
อ๋อ
น้ำรดผักยังไม่พอเลย
อืม อันนี้คือไม้อะไรครับหน่อไม้อะไรครับเขาเรียกว่าไผ่
ไผ่ตรงลืมแล้ง
ไผ่ตรงลืมแล้ง
ไผ่ตรง
อ๋อ
ที่เขาเรียกไผ่ตรงลืมแล้ง
ไม่ใช่กิมซุ่งไม่ใช่ใช่ไหมครับ ไหน
หนึ่งจะเอาเดี๋ยวหนูไปเอาหามีดกันมีดไม่ได้เอามาเลยพี่หนึ่ง
โอเคครับผม
ก็เอามีดแซะฟันถ้าไม่เอามีดฟัน เลือกต้องให้มันโตกันนี่อันนี้มันยังเล็กอยู่หนูจะแซะให้พี่หนึ่งเอาไปกินไงมันไม่มีโต
หน่อไม้ อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้เล็กอยู่
เพราะเก็บไปเมื่อวานนี้แล้ว
อ๋ออันนี้ใช้เสียม
เก็บไปแล้วต้องทิ้งไว้สองสามวันให้มันโตอีกหน่อย
อันนี้เป็นหน่อตามันใช่ไหมครับ
ใช่หน่อแขนงมาแล้วเขาเรียกขนอแขนง
โอ้ขาวจั๊วะเลยครับ ตอนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไผ่อะไรนะตรง
ไผ่ตรง
ลืมแล้ง อันนี้ส่วนมากครับ เขาจะขายเป็นหน่อหรือเป็นกิโลพี่ดาว
เป็นกิโล
กิโล ต้องปอกเปลือกไหม
ไม่ปอก
เอาอย่างนี้เลย
ใช่
ก็คือ
โอ้
ตัดอย่างนี้ปุ๊บชั่งกิโลขายได้เลย
ใช่
อ๋อ
อันนี้มันเล็กไงมันยังไม่โต
อย่างนี้
ตัดแล้วเราก็ปอกออกข้อนึง
อ่า
แต่งให้มันสวยไง
อ๋ออันนี้เอาข้อหนึ่งก่อนให้อ๋อให้ออกขาวขาว
ใช่แล้วเราก็ฟันให้มันสวย
นี่คือได้ละ หนึ่งกิโลใช่ไหมครับผม
นี่ได้ไปกินแล้ว
อ่า
มันไม่โตแล้วเนี่ย
เอา
อาโตเหรอคะนะ
ได้ได้ นี่ง่ายจังเลยเนาะเสียมชุบๆนี้เนาะ ขี้ไก่นี่ไม่ต้องขาดเลยใช่ไหมผมเห็นสังเกตแต่ละกองนี่มี มีขี้ไก่เต็มไปหมดเลย
ถ้าเราใส่มันไว้มันก็แตกอีกไง
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยให้มันกินมันเราก็ไม่ได้กินเราก็มันก็ไม่ค่อยแตกให้เราไง้
โอ นี่ครับ อันนี้เป็นของฝากที่พี่ดาวเอาให้เกษตรกล้วยๆกลับบ้านนะครับ หน่อไม้ไผ่
โดนขี้ไก่
ไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ไม่ใช่ไปลืมผัวเนาะ
ไม่เรียกไผ่ต้งไง <laughs> เออ โตไม่ทัน เก็บนุกเก็บขายหมด
โอ้โหจากสวนพี่ดาวมีหลากหลายอย่างนะครับมีทั้งมะถั่วพูมะละกอต้นไผ่ยันถึงมะเขือพวงนะครับก็เก็บมาให้ดูครับตัวอย่างอ่อนๆเลยครับมะเขือพวงเนี่ยกินสดได้ใส่น้ำพริกอร่อยครับ พ่นยาไหมเนี่ย ลืมมาใส่ปากละ
ไม่ได้พ่นเลย
อืม ไม่พ่นเนาะพี่ดาวปลูกนานไหม เหมือนมะเขือไม่ปลูกแล้ว
นานมะเขือพวงมันอยู่ได้นาน
เป็นปีเลยปะ
มะเขือนี่มันอยู่ได้เป็นปีหนูปลูก ไปยังไม่ยังยังอยู่เลย
อ๋อ อันนี้ปีนึงละปลูกครั้งเดียว
ใช่ต้นต้นใหญ่เนี่ยปีนี้ยังอยู่เลย
แต่แปลว่าอายุยืนกว่ามะเขือครับ
ไอ้มันอายุยืนกว่ามะเขือมะเขือเปราะ
อ๋อครับ เพราะว่าปลูกมะเขือพวงเนี่ยปลูกทีก็กินกันเป็นปีเลยแล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งอะไรไหมครับผม
ไม่ได้ไม่ได้แต่งอะไรมันเลย
การให้น้ำให้ปุ๋ยอ่ะ
น้ำปิงเกอร์
อ๋อใช้สัก
ปุ๋ยหวานพอพอเราทำหญ้าเจียนแล้วก็ปุ๋ยไว้หวาน
อืมกี่นานไม่ใส่ทีนึง
ก็ไม่ นานๆจะใส่สักที
อ๋อเดือนนึงหรือว่านานกว่านั้น
แล้วแต่เรา ว่างเมื่อไหร่
เหรอแล้วน้ำล่ะครับลดบ่อยไหมครับอย่างน้ำ
น้ำก็ช่วงที่ฝนไม่ตกเราก็ต้องเปิดมันทุกวันน่ะ
อืมต้องเปิดทุกวันเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าบ้านเรามันดินทรายมันแห้งไวหน้าดินอ่ะ
อ๋อแต่ยังงั้นนะฝนก็สบายหน่อยนึงไม่ต้องรดน้ำเนี่ยใช่ไหม
หน้าฝนสบายไม่ต้องรดน้ำแต่ว่าตกมากตกเยอะก็ไม่ดีเหมือนกัน
เชื้อลมเชื้อราหรือว่าโรคของมันมีไหม
มี
แต่มันอายุยืน
นานๆเราก็ฉีดตะทีง
จำพวกอะไรอย่างพี่พี่ดาวฉีดครับ
ตาก็เพิ่งไปซื้อมาให้หนูขวดตั้งห้ากี่ร้อยไม่รู้ยาห้าร้อยมันมียามันมียาฆ่าชาเชื้อราด้วย
อืมอืม อืมป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมครับผมตอนนี้เป็นวิธีการปลูกอย่างปลูกที่พี่ดาวปลูกเนี่ยสองแถว ยาวประมาณละห้าสิบต้นเนี่ย กิโลเท่าไหร่ที่เราเก็บผลผลิต
ห้าสิบ
กิ
ส่ง
กิโลละห้าสิบ
ส่งกิโลละห้าสิบ
อ๋อกิโลละห้าสิบ แล้วก็ ปลูกมันกินมันเป็นปีแล้วนะ
อ่านี่กินมาเป็นปีแล้ว
ก็เก็บได้ทุกปีอย่างมะเขือพวงเนี่ยกี่วันเก็บ
หนูไม่เคยสังเกตอะไร
ประประมาณประมาณ
เห็นลูกก็เก็บ
อ๋อก็คือมีก็เก็บได้ตลอด
มีก็เก็บไม่มีก็ไม่เก็บ
โอ้ถ้าว่าปีนี้กินกับมะเขือพวงนี้เยอะแล้วใช่ไหมถ้าพูดถึงแล้ว แต่อย่างต้นที่เราเห็นเห็นเนี่ย ยังอยู่อีกนานไหมพูดถึง
อยู่อีกนานมะเขือพวงมันอยู่ได้นานนะไม่รู้แต่ของหนูอยู่ด้วยนานก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย
อ๋อแค่ไม่ให้ยามันรกเท่านั้นเอง มาแล้วครับผลก็มาครับผม
แต่พวก พวกมะเขือจะปูถุงไม่ได้
ครับ
พวกมะเขือนี้มันมันอยู่ของมันมดคันไฟมันชอบขึ้น
อืมไม่ใส่ไม่
มันกินโคนต้นตายเลยมดอ่ะ
ไม่ใส่คลุมไม่คลุมต้องเปิดโล่งไว้นะครับไม่งั้นหมด
ไม่คุม เคยปูแล้ว ปูแค่ตอนเล็ก
ครับ
เพราะตอนเล็กเราถากหญ้าไม่ทัน
อ่าฮะ
พอมันโตแล้วเราก็เอาออก
ต้องรีบเอาออกใช่ไหมโอ้
ถกเอาออก แล้วเราจะถากหญ้าได้ง่ายๆไง
ครับ
เพราะพวกนี้มะเขือพวกนี้มันต้องถากหญ้า
อืม
ใส่พรวนดินให้มัน
ต้นมันก็สูงเนาะท่วมหัวเลยนะฮะ
แต่ตัวปูปูไว้เงี้ยไม่เป็นไร
อ๋อครับ
เพราะนั่นแล้วก็ปุ๋ยไปหยอดไว้ห่างๆห่างๆแล้วมันก็ไหลลงไปโคนเอง
ครับ
แต่ถ้าใส่โคนเลยตาย
อ๋อครับอ่าทุกอย่างก็ต้องมีการดูแลถ้ามีคนสนใจจะสอบถามวิธีการปลูกพี่ดาว ให้คำแนะนำได้ไหม
ฝนตกแล้ว
อ้าวให้คำแนะนำได้ไหม
ก็ใครถามก็ก็บอกเขาอย่างนี้แหละ
ได้เอาเบอร์โทร เบอร์พี่ดาวเบอร์จำได้ไหมเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สี่แปด
สี่แปด
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์พี่ดาวนะครับอยู่หนองปือนี่เองนะครับแล้วเจอกันครับวันนี้ฝนมาใหญ่แล้วครับก็ลาพี่น้องทางบ้านกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับเราเจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเกษตรกล้วยๆกับเรื่องราวดีๆของเกษตรแล้วเจอกันในช่วงต่อไป
ค่ะ ทำแบบ เกษตร เกษตร